ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ทหารไทยตึงกำลังนะขนกำลังเพียบเลยตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ข่าวตรงชายแดนก็มีการก็เรียกว่าอะไรนะ มีการให้นักเรียนเนี่ยนะครับไปซ้อมลี้ภัยแล้วนะโรงเรียนตามชายแดนนะก็จะมีหลุมหลบภัยอยู่ ก็มีการให้นักเรียนเนี่ยไปซ้อมนะครับ หลุมหลบภัยที่โอ้โหสถานการณ์ไม่ปกติช่วงนี้ เฮลิคอปเตอร์ก็บินกันบอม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 เครื่องบินก็บินกันบุ้มบัมบุ้มบัมนะ นะครับทหารก็โอ้โหขนกำลังไปซ้อมรบแถวนั้นนี่อย่างคึกคัก นะชาวบ้านก็ถ่ายคลิปกันมาเต้ไปหมดนี้เขานั่งอยู่ในรถแล้วก็ถ่ายมานะโอ้โหทหารมาเต็มเลยเว้ยรถถังอะไรมาเต็มเลยเว้ย นี่สถานการณ์ก็เรียกว่าพร้อมรบ นะครับตึงเครียดแล้วแต่ตอนนี้ตึงเครียดแล้ว นะ โอ้โห นี่แหละครับ <laughs> นะ โอ้ย ตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้มา อะไรอะไรก็ตึงเครียดตึงเครียดไปหมด นะ ไม่มีการอยู่กันอย่างสงบสุขเลย นี่ นะปืนใหญ่ปืนใหญ่พร้อมแล้ว นะครับ นี่นะฮะ ใครบอกว่ายุคประชาธิปไตยแล้วมันจะดีนี่ไงยุคประชาธิปไตย นะ ประชาธิปไตยแบบไอ้แมวแบบฮุนเซนเนี่ยนะมันดีตรงไหนล่ะ นะคนเสื้อแดงว่าไง นะสุรินทร์นี่คนเสื้อแดงเยอะไม่ใช่เหรอ นะฮะ แล้วนี่ถ้าเกิดว่าเขารบขึ้นมาจริงๆนะก็ต้องปิดชายแดนหมดนะ ไม่ได้ปิดแค่สุรินทร์นะฮะต้องปิด ทั้งเขาเรียกว่าอะไรทั้งที่ติดประเทศเขาเนี่ยต้องปิดหมดเลยนะ รับรองได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนจากที่ค้าขายก็เงียบๆอยู่แล้วตอนนี้นะครับ ค้าขายก็ซบเซาอยู่แล้วก็จะยิ่งซบเซาไปหนัก นะ โอ้โห นะครับอุ๊งอิ๊งรู้บ้างไหมเนี่ยทำไมไม่ให้พ่อไปเจรจาวะ นะ นะพ่อก็สนิทกับฮุนเซนทำไมไม่ให้พ่อไปเจรจา นะครับ <coughs> เกี่ยวดองกันขนาดนั้น ใช่ไหม ไม่เจรจาก็น่าจะได้น่าจะรู้เรื่องป่ะ หรือมันยังไงกันแน่นะครับหรือมันสนิทกันเกินไปฮะ หรือมันเกี่ยวดองกันเกินไป อย่าให้เหมือนนะปราสาทเขาพระวิหารก็แล้วกัน นะ โอ้โหถ้าซ้ำรอยปราสาทเขาพระวิหารนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ไอ้พวกแสดงก็เชียร์นั่นนะโอ้ยปราสาทพระวิหารมันเป็นของกัมพูชาอยู่แล้วนะ บ้าเปล่าวะไอ้พวกแสดงเนี่ย นะ <coughs> และไอ้นี่เดี๋ยวมึงก็เชียร์เอ้ยปราสาทตาเมืองธมเป็นของกัมพูชาเปล่าวะเดี๋ยวเสื้อแดงก็จะมาเชียร์อีก เนี่ยมันมีคนประเภทเสื้อแดงอยู่ในประเทศไทยนะท่านผู้ชมประเทศชาติมันก็เลยจะต้องเสียดินแดนเหมือนเกาะกูดนี่ไงเดี๋ยวไอ้พวกเสื้อแดงก็บอกโอ้ยเราก็เสียเกาะกูดไปเถอะ เราก็เสียคนละครึ่งไม่เห็นได้เสียอะไรเลยอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ พวกเสื้อแดงบ้าๆบอๆอยู่ตอนนี้ นะครับเอะอะมึงนึกอยากจะเชียร์อะไรมันก็เชียร์ไปเรื่อยเปื่อย นะบอกโอ้ยทางทะเลเป็นของเขาอะไรเงี้ยโอ้ อะไร นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ